ตอนนี้คอยคอยน้ำ ตอนนี้ต่อน้ำมันลดก่อนนะ เออ ทีนี้ฟ้าฝนแรงเลยเนาะ <laughs> เขาประกาศนะประกาศว่าตากฟ้าเนี่ยโอ้โหเป็นเขตแรงมากนะตอนน้ำมันลดกับกล้วยน้ำอ้อยนะนะ ถ้ามาลดก็มาคงคงจะอยู่อย่างนี้ก่อนเนาะคอยน้ำคอยฝน นะ ต้องตัดอีกแล้ว จะกลับตากเด็กแล้วกล้วยอ้อย ก็ไม่ยอมเข้าเพราะว่าไม่มีน้ำที่นี่แรงน้ำไงอ่าผมไม่แรงน้ำนะ
น้ำ
อ่า
เราไปปะ ว่าต้องทำยังไงวะ ว่าจะต้องเดินขึ้นมาคุยใช่ปะ เดี๋ยวเราเดินไปคุย
ว่าไงจ๊ะ
ถ้าเดินไปคุย
เจ้าสาวว่าไงจ๊ะ
ไปร่มไปร่ม
จะน้ำมาลดกล้วยอ้อยไหม นะเจ้าสาวเดี๋ยวกล้วยอ้อยอยู่เพิ่งไป น้ำยังไม่มาลดเลยเนาะ นะ โอ้เจ้าบ่าวใจร้อน เจ้าบ่าวใจร้อนเลยจะไปดาวพฤกษ์จะเข้าดาวพฤกษ์เนาะโอ้ กล้วยอ้อย เออเจ้าบ่าวนี่แหม เดี๋ยวสิอ่า
เอาแบนเอารีแบนครับเอารีแบน
โอ้ โหบอกอย่างนี้
เอารีแบนรีแบน
น้ำไม่มีปุ๋ย
เอารีแบน
บอกน้ำอย่างนี้ไม่มีปุ๋ยต้องเอาใหม่เอาใหม่เอาปลูกใหม่ เดี๋ยวจะมาแล้วก่อน อย่าใจร้อนลงใจเย็นเย็น เจ้าบ่าวอย่าใจร้อน ใจเย็นเย็นเนี่ย แหมน้ำยังไม่ลดไม่อ้อยเลย
ทนมาหลายปีแล้วครับ
นั่งด้วยกันมานานแล้วครับ ขอน้ำเอา
มากันไหนนะ
เอาน้ำมาเอาน้ำปุ๋ยเนี่ยเราลดกล้วยอ้อยที่จะงามงอกงามนะ
เข้าตรวจได้ไหมขอค้นได้ไหมแต่ว่า รู้สึกว่าจะเอาแฟนผมไปซ่อนไว้เนี่ย คนละแบรนด์ใช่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 ต้องเอานี่มาให้ก่อน ทำไมรีแบนมานานขนาดนี้ครับ มันมาแล้วไง ไหนอะเอามาสักที
หนึ่งสอง
มามาเร็วๆ
สาม นะครับปรับปรุงเครื่องเสียงนะครับที่โยนไมค์เข้าไปได้นะครับตอนนี้ขบวนขันหมากนะครับก็เหลือแต่ต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับรอน้ำรดไว้โอ้โห
ให้เขาให้เราให้ครับ
นะครับ ขวดใหญ่ไม่เอาขอขวดเล็กนะเจ้าภาพส่งน้ำใจเอาขวดเล็กไปก็แล้วกันนะครับ ไหลเลยก็มีน้ำไหลเข้าบ้าน
พอ
ไหลเงินไหลทองไหลนองมาในบ้านของทั้งเงินทั้งทอง
พอ น้ำไม่น้อยเลยนะ กล้วยอ้อยตั้งสี่ต้นน่ะ
โอ้ แข่งครับคงครับ
เออนั่น
น้ำน้อยแต่คุณภาพเพียบเลยนะครับเชิญด้านในนะครับต้นกล้วยต้นตอต้นกล้วยต้นอ้อยเชิญด้านในเลยนะครับ
เอ๊ะรถ สองไงเนี่ยรถแค่สองต้นเลยนะแล้วเหลืออีกสองต้นล่ะทำไงอ่ะ ถ้าน้ำมารถไง
เราเรามาเยอะนะสองไปไม่พอ
เออต้อง
อ๋ออันเมื่อกี้ด้วยอ๋อน้ำเมื่อกี้ด้วยเอาเอาเมื่อกี้ขวดเมื่อกี้นะครับขวดเมื่อกี้ใช่ไหม
ต้องเพิ่มอีกแล้วเนี่ยเหลืออีก เหลืออีกสองต้น
ขวดเมื่อกี้ด้วยเหรอลูก อ๋อไม่ให้ลำเอียงไม่ให้ลำเอียงแน่เนาะ อ่า นี่นี่นะครับก็ขอบคุณนะครับผู้ที่ได้เชิญขันหมากนะครับนะทั้งเงินทั้งทองนะครับตอนนี้มากองให้เป็นบ้านเจ้าสาวแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ยิ้มรอเอ๊ะเมื่อไหร่นะเจ้าบ่าวจะมาสักทีตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะได้ตรวจตาขันหมากนะครับต่างๆได้จัดได้เตรียมกันไว้หรือไม่
นี่ยังเหลืออีกสองต้นนะกล้วยอ้อยอ่ะยังไม่มีน้ำรดเลย อ่า
รถเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไปสองรถบรรทุกแล้วครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยครับถ้าน้ำท่าเรียบร้อยแล้วก็เชิญเลยนะครับ
คิดว่าคิดว่า
มามาแล้ว มาแล้วน้องแก้วลำด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
เราเราเราบ้านนี้หวานเจี๊ยบเลย เราบ้านนี้หวานมาก
แหม ดื่มน้ำก็ไปหน่อยมีเสียงมีเสียง
ไปหน่อยนึง
ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีก็มาคิดกลัวน้องพี่อับอายเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มามองที่ชมคนดูแก่ใจ เป็นชายชาตรีหรือจะขยี้ประเพณีของไทยรักน้องพี่จะมาขอแต่งถึงที่สอดจะแพงพี่จะยอมจะไว้ หลายหมื่นก็มาให้ตามชื่นใจตู้เซฟไว้บอกกับพี่ที่นวลน้องบอกกับพี่นวลน้อง ทองกันก็นอนทอง ใน จะได้จ่ายก็เปิดทาง
อีกแล้วสบายใจอีกแล้ว
ก็ไปหาหนูนางไม่อยู่
ครับตอนนี้ ขบวนขันหมากนะครับก็เข้าสู่บ้านของทางเจ้าภาพนะครับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอ๊เจ้าบ่าวทำไมเดินทางมาไกลจังใส่ทั้งอ้อยมาเยอะนะ หรือว่าเอาทั้งเงินทั้งทองมาเยอะเลยมาช้านิดนึงนะ ครับตอนนี้ก็ นะครับ เอามามากมายเลยนะครับตอนนี้ก็รอ รับนะครับรอรับ
ตอนนี้เจ้าบ่าวน้องกำลังสวดเขมรอยู่ครับ เจ้าบ่าวกำลังสวนหญิงอยู่ครับ
ให้ไปหมดเลยโอ้โหให้ไปหมดแล้วสอง เนี่ย เจ้าบ่าว เนี่ยเจ้าบ่าวเวลาให้ซองแล้วก็เอานี่กลับมาแล้วไปยืนตรงนู้นอีกเดี๋ยวก็ไปยืนข้างในอีกครับ
เป็นตำรวจซะด้วย
เดี๋ยวเวลาตรงนี้เราเจอแล้วเจอนี่กันก่อน
มาเลยมาละมาเจ้าบ่าวก็มาก็มาไว
น้องเมียน้องเมียน้องเมีย น้องเมีย
เออเจ้าบ่าวถ้าไม่ยอมหอมแก้มคนละทีแล้วต่อยแน่นอนเชื่อพี่ดิ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย
เป็นสมบัติอันชอบธรรมของพี่เขยครับ เขาบอกว่าลูกชายเนี่ยร้องไห้สามหนครับผม หนแรกพ่อตายนะแต่ตอนนี้ไม่
ครับเชิญเลยครับ เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวมานั่งก่อนลูกเจ้าบ่าวมานั่งก่อนเนาะ พักผ่อนก่อน เดี๋ยวก็เรียนเชิญนะครับพ่อแก่นะฝ่ายเจ้าสาวเนาะพ่อแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวเชิญนะครับ นะเดี๋ยวก็จะทำพิธี